บุญไม่จำกัด
เมื่อต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการลมชักมาตลอดทั้งชีวิต นายสังวร เย็นนภา อายุ สี่สิบห้า ปี ที่วันนี้ไม่มีทั้งพ่อและแม่อยู่ดูแล เพราะเสียชีวิตมานานนับสิบปี เมื่อสังวรมีอาการลมชักและขาดอากาศหายใจ ไม่มีใครช่วยเหลือ สังวรจึงประสบปัญหาเป็นอัมพฤกษ์ซ้ำซ้อนเข้าไปอีกมากว่าสิบปี ร่างกายซีกขวาที่ชาสั่นอ่อนแรงจนแทบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ซ้ำร้ายไม่มีพี่น้องให้พึ่งพิง กลับต้องมาอาศัยในโรงเก็บฟางร้างโล่งไร้ฝาที่เพื่อนบ้านสงสารให้อาศัยหลบฝน
โดยเป็นโรคลมชักครับผม แล้ว พ่อแม่เสียชีวิตไม่มีคนดูแลเกิดการชักเกร็งก็เลยมาเป็นอัมพฤกษ์ณทุกวันนี้ครับผม บ้านที่แกมาพักอาศัยมีเป็ดอยู่ ให้เอาไข่เป็ดนั้นมาเป็นอาหารทำกินประทังชีวิตไปทุกวันครับ เน้นส่วนมากคือกินไข่เป็ดทุกวันครับ
ลำพังชีวิตวันนี้ แค่สังวรอาบน้ำเปลี่ยนกางเกงยีนเก่าที่คนใจบุญให้มาก็กว่าครึ่งชั่วโมง อาหารประจำที่ทำให้สังวรพอมีชีวิต คือเพื่อนบ้านเลี้ยงเป็ดทิ้งไว้สี่ตัว ให้พอเก็บไข่กิน ลำพังเงินคนพิการเดือนละห้าร้อยบาทนั้น น้อยนิด สังวรนั้นคิดเกรงใจ ไม่เคยรบกวน พยายามทำใจให้ยอมรับความพิการนี้ แต่ก็ทำใจรับมันได้ยาก เพราะชีวิตนี้มันแสนลำบาก และยังเหลืออีกยาวไกล จนบางครั้งทำให้สังวรร่ำไห้ หวนคิดถึงพ่อกับแม่ เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิต
แล้วเรามาเป็นอัมพฤกษ์หลังจากพ่อแม่ตาย
สามปีครับ
อืมแต่แต่เมื่อก่อนนี้เราเป็นลมอัม
ครับ
คิดถึง พ่อกับแม่ไหม
คิดถึงครับ
บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบทุนอีก ห้าพันห้าร้อย บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้นายสังวร เย็นนภาได้ก้าวเดินไปในชีวิตที่เหลืออีกยาวไกล